นะครับแล้วก็ใน จีน ลบยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้เช้านี้ตื่นมาเนี่ยตลาด ใน เอเชียเป็นลักษณะอ่อนตัวนะครับในฟิลิปปินส์เองบวกไปสามสิบเก้าจุดนะครับในเวียดนามบวกห้าในอินโดนีเซียลบยี่สิบสาม นะครับตลาดหุ้นไทยขณะนี้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับลบไป สิบจุดศูนย์ห้า จุดนะครับ ตัวเลขของจีจุดรับที่สำคัญอย่างที่กลับเรียนนะฮะว่ารออ่อนตัวลงข้างล่าง นะครับในแง่ของเมื่อคืนที่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยในเยอรมันลบไปสี่ร้อยสิบจุดนะครับอิตาลีลบไปหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุด ดาวโจนส์ล่วงหน้าขณะนี้ลบไปหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดครับ NASDAQ ลบสี่สิบจุดเพราะนั้นตลาดหุ้นไทยวันนี้เป็นลักษณะอ่อนตัว กลุ่มที่ลงมานะครับคือกลุ่มชิปนะฮะหุ้นตัวแรกเป็นเดลต้านะฮะลบไปสี่บาทเพราะนั้นภาพของตลาดเนี่ยจะเป็นลักษณะของการอ่อนตัวค่อนข้างเยอะนะครับในแง่ของตัว ขณะนี้ดูแล้วเป็นการประคับประคองของตัวหุ้นในกลุ่มของแบงค์นะครับไปดูกราฟกันดีกว่านะครับไปดูกราฟกันนะครับว่าเราจะสามารถเปิดกราฟได้ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับเอ่อเปิดกราฟแล้วดูราคาหุ้นกันอ่าได้แล้ว นะฮะ เอ่อโอเค นะฮะเอ่อ ขอขอขยับนี่ลงนะครับจะได้เห็นภาพที่ชัดขึ้นตัวแรกเดลต้าครับ จริงแล้วเดลต้าเนี่ยนะครับ เอ่อเมื่อวันเสาร์นี่สอนเอ่อเพื่อนนักลงทุนไปนะครับที่มา ที่บริษัทนะครับสอนเรื่องเทคนิควิธีการดูอย่างเงี้ยฮะอ่าก็เอาเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งแล้วกันเวลาผมดูตัวเนี้ยผมก็จะไปดูตัวช่องบนนะฮะที่เป็นชื่อหุ้น นะฮะไอช่องบนที่มีชื่อหุ้นเนี่ยเขาบอก พี อี ห้าสิบสาม เท่า นะครับ earning per share บาทห้าสิบสองตังค์ earning per share ของ Delta บาทห้าสิบสามสตางค์เนี่ยมันเป็น earning per share ที่เป็นลักษณะปีละนะฮะเพราะผลการงานออกมาเป็นปีละนะครับเพราะนั้นเป็นปีแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเข้ามาดูแลมา control มาคุม ตัว ตัว earning per share ว่าปีนี้ earning per share บาทห้าสิบสามตังค์เนี่ยนะครับจะสามารถ ราคาเป้าหมายนะครับราคาเป้าหมายจะเป็นยังไงวิธีการคิดราคาเป้าหมายเขาก็คิดจากตัวคำว่า earning per share ตัวนี้ฮะบาทห้าสิบสองตังค์เนี่ยนะครับคูณกับ พี อี ฮะ พี อี เนี่ย ห้าสิบสามจุดห้าหนึ่ง ห้าสิบสามจุดห้าหนึ่ง นะครับมันก็จะได้ประมาณแปดสิบเอ็ดบาทฮะ แปดสิบเอ็ดบาทคือราคาเป้าหมายของตัว หุ้นของเดลต้า ขณะนี้ราคาหุ้นเดลต้าอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับลบไปสี่บาท ความหมาย meaning ตัวนี้หมายความว่าไงหมายความว่าราคาปัจจุบันตัวนี้เดลต้ามันควรจะยืนอยู่ที่ราคาแปดสิบเอ็ดบาทนะที่ earning per share บาทห้าสิบสองตังค์ พี อี ห้าสิบสามเท่านะอ่าอันนี้ไปดูว่าอย่างนั้นเอ๊ะเดลต้า พี อี ตรงนี้เป็น พี อี ที่น่ากลัวไหมนะเพราะว่าโห พี อี ต้องห้าสิบสามเท่านะก็ไปดู พี อี กันนะฮะว่า Delta พี อี ตรงนี้น่ากลัวไหมนะครับ ขีดด้วย พี อี นะครับ Delta ขีดด้วย พี อี อืมไปไหนแล้วล่ะ ขอประทานโทษเอาใหม่ฮะเอาใหม่ หายไปเดี๋ยวเอาขึ้นใหม่นะครับขอประทานโทษนะครับ กำลังเรียกขึ้นแล้วฮะโอเคครับอันนี้ฮะอ่ะผมว่าตรงนี้ก่อนแล้วกันเดลต้า ขีดด้วย พี อี เดลต้าขีดด้วย พี อี ครับผมเนี่ยฮะ ถ้าท่านดูเดลต้าขีดด้วย พี อี เนี่ยท่านจะเห็นว่า พี อี ของเดลต้าเนี่ยจะเล่นอยู่ระหว่างห้าสิบเท่าห้าสิบสามเท่ามีบางช่วงไปถึง ห้าสิบห้าเท่าหกสิบเท่าหกสิบห้าเท่าเลยล้ำไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านจะใช้อ่ะใช้ต่ำสุดห้าสิบเท่าห้าสิบเท่าคูณด้วยนะครับคูณด้วยอ่านะฮะ เอาใช่ T U T อ่ะใช้ตัวนี้ก็ได้ ใช้ตัวนี้ก็ได้นะ นะเราพิมพ์คำว่าเดลต้าเข้าไป เดลต้า นะเอาเดลต้าเข้าไป เดลต้าอ่า earning per share อยู่ที่บาทห้าสิบสองตังค์คูณด้วยบาทห้าสิบสองตังค์ ราคาเจ็ดสิบหกบาทครับ เพราะฉะนั้นราคาจุดต่ำของเดลต้าที่ พี อี ต่ำนี่เอาตรงนี้เป็น พี อี นะฮะ พี อี Delta นะฮะ Delta พี อี Delta Delta ขีดด้วย พี อี โอเคนะเราก็จะได้ว่า พี อี ตรงเนี้ยเอาเป็น day จะได้เห็นชัดขึ้นนะฮะอ่ะตรงเนี้ยนะนี่ห้าสิบสามเราลงมาถึงห้าสิบแล้วนะฮะห้าสิบข้างล่างเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะได้อยู่ประมาณเจ็ดสิบหกบาทนะครับเพราะฉะนั้นราคาที่เจ็ดสิบเจ็ดบาทเนี่ยโอเคแต่ถ้าเราเล่นที่ห้าสิบสามเท่านะห้าสิบสามเท่าคูณด้วยบาทห้าสิบสองตังค์เราจะได้ราคาหุ้นเขาแปดสิบบาทฮะ นะเพราะฉะนั้นการซื้อตรงเนี้ยราคาตรงเนี้ยจะเป็นราคาต่ำสุดของตัวเดลต้าเขาแล้วล่ะนะที่ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบบาทตรงเนี้ยราคาต่ำสุดเพราะฉะนั้นในแง่ในแง่งานวิเคราะห์ในแง่ของเทคนิคในสิทธิ์โอเคมันเป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับการลงทุน เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคล่ะ เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิค candlestick ตัวนี้มันต่ำกว่าเส้นแต่เส้นระยะสั้นเนี่ยมันกำลังจะหักหัวขึ้น ถ้าในอาทิตย์นี้ถ้าในอาทิตย์นี้นะฮะถ้าในอาทิตย์นี้ราคาหุ้นขึ้นไปเรื่อยๆจะทำให้ราคาจากเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ยขึ้นไปเจ็ดสิบแปดขึ้นไปแปดสิบเนี่ยมันจะทำให้เส้นนี้ตัดเส้นสีฟ้านี่ขึ้น นะครับแล้วก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยถ้ามันขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถตัดได้ทุกเส้นเส้นข้างล่างเนี่ยตัดทุกเส้น candlestick อยู่เหนือเส้นทุกเส้นเนี่ยเขาจะเรียกว่า เป็น เอ่อ เป็น Golden Cross Golden Cross หมายถึงว่าโอ้โหจุดนี้หายากมากนะเพราะฉะนั้นราคาหุ้นที่เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบหกบาทเอาเอาเอา พี แอล ต่ำๆเลยสี่สิบเก้าเท่าคูณด้วยบาทห้าสิบสองตังค์ราคาหุ้นประมาณเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยที่ระดับราคาผมว่าราคาตรงเนี้ยนะราคาตรงนี้เป็นจุดที่น่าซื้อมากนะเจ็ดสิบบาทเนี่ยเป็นจุดที่น่าซื้อมากของเดลต้านะครับเพื่อถือไปแล้วไม่รู้ว่ามันขึ้นไปเท่าไหร่อันแรกอันนี้ตัวนั้นนะฮะทฤษฎีตัวนั้นก็คือถ้า candlestick ตัดเส้นขึ้นไปแล้วขึ้นไปเรื่อยๆจะเรียกว่า จะเรียกว่า golden cross นะครับถ้าขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าขึ้นไป แล้วไปถึงเส้นสีฟ้าไปถึงเส้นสีน้ำตาลแล้วหักหัวลงอันนี้เขาเล่นรอบ แต่ถ้าผ่านไปผ่านเส้นนี้ไปผ่านเส้นนี้ไปไปถึงเส้นแดงก็ยังผ่านได้ เส้นแดงเนี่ยสำคัญเพราะเส้นแดงนี้เป็นเส้นสองร้อยวัน ถ้าสามารถตัดขึ้นไปได้เนี่ยผมว่าโอเคมากนะครับโอเคมากก็คือราคาหุ้นจะไปไกลได้ไปหนึ่งร้อยสิบไปหนึ่งร้อยยี่สิบไปหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเลยสามารถไปได้อันนี้เรียกว่า Golden Cross นะซึ่งถามว่าเกิดเคยเกิดไหมผมอยากให้ดูฮะอันนี้ครับในอดีต ในอดีตที่ผ่านมานะฮะในอดีตเนี่ยฮะเนี่ยคือ Golden Cross ฮะ นะที่ตัดขึ้นไปได้เรื่อยๆนะแล้วก็เป็น Golden Cross สิ่งที่นักลงทุน จะผิดพลาดอย่างนี้คือเวลามันตัดลงอย่างเงี้ยฮะเวลามันตัดลงเงี้ย นะ candlestick ตัดเส้นลงนะอยู่ต่ำกว่าเส้นเส้นเนี่ยอยู่เหนือกว่า candlestick candlestick คือแท่งนะฮะแท่งที่สีเขียวสีแดงตามหน้าจอเนี่ยนะฮะถ้ามันตัดลงต่ำกว่าเส้นอันนั้นผมว่านะเป็น dead cross เขาเรียกว่าเป็น dead cross นะเพราะฉะนั้น ตัวเดลต้าที่ระดับราคาเนี้ยนะฮะที่ระดับราคาเนี้ยจะสังเกตว่าเนี่ย low ยกสูงขึ้น เครื่องไม้มือตัวอื่นล่ะ ตัว slow sto กับตัว อาร์ เอส ไอ นะตัว slow sto กับตัว อาร์ เอส ไอ จะเห็นว่าตัว slow sto เนี่ยกำลังจะหักหัวขึ้นแต่ยังไม่ขึ้นยังยังขึ้นไม่ได้ดี อาร์ เอส ไอ ยังขึ้นไม่ได้ดีอาจจะเป็นการที่ต้องรออันนี้เป็น week นะถ้าเป็น day ล่ะ เป็น day ก็ขึ้นไปแล้วยังไม่สามารถทะลุผ่านต่อไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย อาจจะมีเรื่องขลุกขลักหน่อย ขึ้นไปที่แปดสิบบาทถูกแรงขายมันต้องผ่านแปดสิบบาทไปได้ก่อนละตอนนี้มันผ่านเจ็ดสิบห้าบาทได้แล้วมันต้องผ่านแปดสิบบาทให้ได้ก่อนเดลต้าถึงจะไปได้แต่ท้ายที่สุดเดลต้าถามว่าเป็นหุ้นที่น่าซื้อไหมในแง่ของตัวเทคนิคในสิบ มันเป็นจุด low แล้วฮะในแง่ fundamental ที่เล่นด้วย พี อี คูณด้วย earning per share ก็เป็นจุดที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนนี่คือหุ้นเดลต้านะครับเพราะนั้นก็ลองพิจารณาดูครับในแง่ความคิดผมเนี่ยผมคิดว่าเดลต้าน่าจะเป็นหุ้นที่น่าลงทุนได้นะครับน่าเป็นหุ้นที่น่าลงทุนได้นะครับแล้วก็ราคาที่น่าลงทุนล่ะตั้งแต่เจ็ดสิบบาทจนถึงณราคานี้นะครับตัวที่สองครับ KBank นะ KBank เค-Bank นั้นเราเริ่มต้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเราเริ่มต้นสอนกันก็อย่างที่กราบเรียนนะฮะ เราบอกว่า earning per share เขาได้ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์ นะครับ คูณด้วย พี อี พี อี ตอนนี้ เจ็ดจุดสองสอง เท่านะเอา ยี่สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทครับ เพราะฉะนั้นราคาหุ้นของตัวกสิกรไทยจะมีจุดรับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ไปดู พี อี ของ K-Bank บ้างฮะ ขีดด้วย พี อี นะครับ ขีดด้วย พี อี เนี่ยฮะ พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดสองสอง เป็นจุดต่ำมาก ถ้า พี อี ขยับไปที่ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า คูณด้วย earning per share ยี่สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์ ราคาหุ้นจะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทครับ นะ ถ้า พี อี เล่น แปด เท่า คูณด้วยนะ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์ นะ ราคาหุ้นจะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทครับ เพราะฉะนั้นจุดรับที่สำคัญของตัวกสิกรไทยนะตอนนี้ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทครับ จุดต้านแรก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทครับ ถ้า พี อี เจ็ดจุดห้า เท่า จุดต้านต่อไป พี อี แปด เท่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทครับ เพราะนั้นจุดต้านจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยหกสิบ บาท หนึ่งร้อยหกสิบ บาทตรงนี้นะฮะ จุดนี้คือจุดซื้อนะครับ จุดต้านเนี่ยเป็นร้อย ถ้าเล่นด้วย พี อี เจ็ดจุดห้า เท่า คูณด้วย ยี่สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์ จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทคือตรงนี้นะบริเวณนี้ ซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มีต้าน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด มีต้าน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มีต้าน หนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับ อันนี้คือกสิกรไทยครับ เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ ราคาตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ขึ้นมาบาทหนึ่งผมก็ว่ายังโอเคอยู่นะฮะ ตัวต่อไปเป็นตัวไทยพาณิชย์ครับ นะไทยพาณิชย์นี่เอา เอาวิชาที่สอนเมื่อวันเสาร์มา มามาอธิบายสอนตามตรงนี้เลยนะฮะ อ่ะไทยพาณิชย์บ้างครับอ๋อเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเทคนิคของตัวกสิกรไทยไม่เป็นไรเอาไทยพาณิชย์มาดู ไทยพาณิชย์เนี่ยขณะนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาท earning per share ไทยพาณิชย์ออกมาคือ สิบสามบาทห้าตังค์ สิบสามบาทห้าตังค์ สิบสามจุดศูนย์ห้า ไม่ใช่ สิบสามบาทห้าตังค์ สิบสาม จุดศูนย์ห้า ก็แค่ประมาณ สิบสาม บาท คูณด้วย พี อี พี อี ไทยพาณิชย์เนี่ยขณะนี้อยู่ เก้าจุดสามหนึ่ง เราจะได้ราคาหุ้นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเป็นจุดซื้อนะครับ ถ้าเราเล่น พี อี ไปที่ เก้าจุดห้า เท่า คูณด้วย สิบสาม บาทกับนะ สิบสาม บาท เราจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท เก้าสิบเจ็ด ตังค์ ไม่หมายถึงว่า พี อี เก้าจุดห้า เท่านะฮะ ถ้าไทยพาณิชย์ พี อี สูงสุด สิบ เท่า สิบ เท่าก็ได้เท่ากับเอ่อ สิบสามจุดศูนย์ห้า คูณด้วย สิบ เท่า เราจะได้ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เพราะนั้นราคาเป้าหมายของเขาซื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ มี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ เป็นราคาเป้าหมายของตัว ตัวไทยพาณิชย์นะครับ เพราะนั้น ถ้าเปรียบเทียบหุ้นสองตัวนี้ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทไปหนึ่งร้อยสามสิบบาทได้อีกเจ็ดบาทเจ็ดบาทต่อหุ้นเอาเจ็ดบาทหารด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทเราจะได้เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ถ้าเป็นกสิกรไทยเราซื้อหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท นะฮะเราลบด้วยหนึ่งร้อยหกสิบบาทได้สิบห้าบาทต่อหุ้นหารด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทเราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ เพราะฉะนั้นซื้อกสิกรได้เปรียบกว่าซื้อไทยพาณิชย์ครับโอเคไหมฮะ ได้ไหมฮะวิธีการทำก็ง่ายนิดเดียวก็คือราคาเป้าหมายตัวบนก็คือเราขายหนึ่งร้อยหกสิบบาทลบด้วยนะฮะเราลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะฮะเราจะได้ประมาณสิบเอ็ดบาทต่อหุ้นหารด้วยราคาซื้อนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเราจะได้ประมาณ เจ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะยังไงไงซื้อ กสิกร ก็ได้เปรียบมากกว่าซื้อตัวของไทยพาณิชย์ครับแล้วถ้าซื้อเดลต้าล่ะถ้าซื้อเดลต้าที่ราคาเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับเราไปขายที่ระดับราคาเอ๊ะเดลต้าเราจะมีราคาขายเท่าไหร่นะเดลต้า ผมก็จำไม่ได้แล้ว เดลต้า พี อี ของเดลต้าที่เราใช้นะครับ พี อี เดลต้า พี อี เอ่อเราใช้เอ่อตอนนี้ พี อี Delta เราใช้เจ็ดสิบเท่าแล้วกันเอาเจ็ดสิบเท่าคูณด้วย earning per share บาทห้าสิบสองสตางค์นะครับได้หนึ่งร้อยหกบาทหนึ่งร้อยหกบาทลบด้วยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเราได้ยี่สิบเก้าบาทหารด้วยเอ่อเราซื้อที่ระดับราคาเจ็ดสิบเจ็ดบาท นะฮะสอง เราได้ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ เพราะนั้นเดลต้าน่าซื้อบ้างนะตัวแรกนะตัวที่สองครับตัวต่อมาครับ ซี พี โอ เห็น ซี พี โอ แล้วนะ ซี พี โอ ขึ้นมานะฮะเรามาศึกษาพร้อมกัน ซี พี โอ อีกละนะอีกละนะผมก็ลืมอีกละนะ ซี พี โอ ซี พี โอ เดี๋ยวเอา ซี พี โอ มาเป็นตัวศึกษาแล้วกัน ซี พี โอ ฮะ อ่ะ ซี พี โอ มาละ นะ ซี พี โอ ซี พี โอ ซี พี เอ ดับเบิล แอล ขีดด้วย พี อี อ่ะ ซี พี โอ ซี พี โอ เนี่ยจะมี เอ่อ พี อี ที่ระดับสี่สิบห้าเท่ากับตอนนี้ห้าสิบสามเท่านะสี่สิบห้าเท่ากับห้าสิบสามเท่า earning per share ล่ะ earning per share ได้สองบาทเจ็ดสิบเจ็ด นะคูณด้วยเท่าไหร่นะ พี อี สี่สิบห้าเท่าราคาหุ้นเขาเอ๊ะได้เหรอ สองบาทเจ็ดเจ็ดคูณด้วย พี อี สี่สิบห้าเท่า ได้ร้อยเออ อ๋อโถไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่นี่เป็น ซี พี โอ หารด้วย พี อี นี่เป็น พี อี ของเดลต้าบอง สุเชษเนี่ยบองอยู่เรื่อยเลย นะ เอาใหม่นะฮะ มันไวไปฮะมันทำพอมันทำไวไปเครื่องมันแฮงเอาเอาก่อน ซี พี โอ ก่อน ซี พี โอ ขีดด้วย พี อี พี อี ของ ซี พี โอ จะเล่นระหว่าง สิบแปด เท่าจนถึง ยี่สิบเอ็ด เท่าแล้วกัน สิบแปด เท่าจนถึง ยี่สิบเอ็ด เท่านะ สิบแปด เท่าจนถึง ยี่สิบเอ็ด เท่านะ สิบแปด เท่าจนถึง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เท่า ซี พี โอ ซี พี เอ ดับเบิล แอล นะ ซี พี โอ นะ ซี พี โอ สิบแปด เท่าถึง ยี่สิบเอ็ด เท่านะฮะ สิบแปด เท่าถึง ยี่สิบเอ็ด เท่า ซี พี โอ สองบาทเจ็ดเจ็ด คูณด้วย สิบแปด เท่าราคาหุ้น สี่สิบเก้า บาทฮะ ถ้า อ่า ยี่สิบเอ็ด เท่า ยี่สิบเอ็ด เท่าคูณด้วย สองบาทเจ็ดเจ็ด นะฮะราคาหุ้น ห้าสิบแปด บาทเพราะนั้นราคาหุ้นจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด เท่าจนถึง ห้าสิบแปด บาทใกล้ๆ หกสิบ บาทครับอันนั้นคือราคาหุ้นของตัว ซี พี โอ อ่ะอันเนี้ยผมลืมไปเมื่อกี้สองตัวลืมดูไป ขณะนี้เนี่ยอ่าเดี๋ยวนะฮะเอาให้ชัดๆก่อน ซี พี โอ ตอนนี้เนี่ย สิบแปดจุดสี่สาม สิบแปดจุดสี่สาม เท่าคูณด้วย earning per share อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเจ็ด ราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาทตอนนี้คือราคาเป้าหมายเขาละ ห้าสิบเอ็ด บาท นะถ้า ห้าสิบเอ็ด บาทเนี่ยถ้าอ่อนตัวลงมาจนถึงระดับอ่าตรงเนี้ยอ่าสมมุติเราซื้อที่ระดับราคาตรงนี้คือ ระดับราคาที่เราซื้อนั้นตรงนี้คือระดับราคา อ่าเท่ากับประมาณห้าสิบบาท อืมไม่ใช่ ผมต้องย้ายแค่ตัวนี้อย่างเดียว เอ้ยอ่าอ่าโอเคนะถ้าเราซื้อเราจดตรงเนี้ยนะฮะราคาตรงนี้นะราคาสี่สิบเจ็ดบาทนะสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบตังค์ถ้าเราซื้อสี่สิบเจ็ดบาท เราก็เอาสี่สิบเจ็ดบาทลบห้าสิบเอ็ดบาท อ่าเราเอาราคาสูงสุดห้าสิบห้าบาท ห้าสิบห้าบาทลบด้วยสี่สิบเจ็ดบาทเราจะได้กำไรประมาณแปดบาทหารด้วยสี่สิบเจ็ดบาทเราจะได้ผลตอบแทนประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอเอาใหม่ดิ ห้าสิบห้าลบด้วยสี่สิบเจ็ด นะหารด้วยสี่สิบเจ็ด เฮ้ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ เพราะนั้น ซี พี โอ ที่ระดับราคาห้าสิบเอ็ดบาทยังไม่เท่าไหร่ แต่ถ้า ซี พี โอ ระดับลงไปที่ระดับสี่สิบเจ็ดบาทน่าสนใจนะฮะแต่ซื้อที่สี่สิบเจ็ดบาทได้ต้องไปขายอีกทีคือ ห้าสิบห้าบาทนะฮะใน ซี พี โอ นะน่าสนใจฮะ ซี พี โอ ที่สี่สิบเจ็ดบาทที่น่าสนใจมากนะครับตอนนี้เรามีหุ้นที่น่าสนใจคือ เดลต้าที่ราคานี้ K-Bank ดีกว่าตัวไทยพาณิชย์ ซี พี โอ น่าสนใจที่เอ่อสี่สิบเจ็ดบาทแล้วขายห้าสิบห้าบาทนะเราได้ผลตอบแทนประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ Advance นะ Advance นะ Advance Advance ตอนนี้เนี่ย พี อี เล่น ยี่สิบสาม เท่า ยี่สิบสามจุดสองสาม นะครับ คูณด้วย Earning per share ของเขาได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า คูณด้วย สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า นะครับ เราจะได้ สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะ ตอนนี้คือราคานี้เลยฮะ สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาท อ่ะ ไปดู พี อี บ้าง ไปดู พี อี ของ Advance เอ ดี วี เอ เอ็น ซี ขีดด้วย พี อี ดูซิ พี อี เขาจะได้เท่าไหร่บ้าง จุดต่ำของ พี อี เขาเคยอยู่ที่ไหนเอ่ย ยี่สิบสอง เท่าเอง ยี่สิบสอง เท่า นะ ยี่สิบสอง เท่านะฮะ ยี่สิบสอง เท่า เอ ดี วี เอ เอ็น ซี ยี่สิบสอง เท่า เอา ยี่สิบสอง เท่า Earning per share เขา ยี่สิบ Earning per share สิบเจ็ดจุด เจ็ดเก้า คูณด้วย ยี่สิบสอง เท่า ราคา ยี่สิบสอง เท่า คูณด้วย Earning per share สิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า ราคา สองร้อยหกสิบ บาท อ่าละ ได้ สองร้อยหกสิบ บาท ถ้าเราสามารถซื้อ Advance ได้ราคา สองร้อยหกสิบ บาท ราคาขายนะ ราคาขาย ถ้าเราขายได้ สองร้อยเก้าสิบ บาท สองร้อยหกสิบ บาท ลบด้วย สองร้อยเก้าสิบ บาท เราได้ สามสิบ บาทต่อหุ้น สามสิบ บาทต่อหุ้นหารด้วย สองร้อยหกสิบ บาท เราจะได้ สิบเอ็ดจุดห้า กว่า ห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้น Advance ต้องซื้อที่ สองหกศูนย์ ขาย สองเก้าศูนย์ เราจะได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัว ซี พี โอ ถ้าเปรียบเทียบนะฮะ Delta Delta K-Bank แล้วก็ ซี พี โอ แล้วถึงมาเป็น Advance ฮะ ที่น่าลงทุนนะฮะ ที่น่าลงทุนนะฮะ ส่วนไทยพาณิชย์เป็นตัวรอง และ Advance ที่จะต้องซื้อให้ได้คือไม่ได้ซื้อราคานี้ ซื้อ สองหกศูนย์ แล้วขาย สองเก้าศูนย์ ถ้าซื้อ สองหกศูนย์ ขาย สองแปดศูนย์ ได้ ยี่สิบ บาทต่อหุ้น หารด้วย สองหกศูนย์ เราจะได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะ นะ Advance น้อยกว่าตัว ซี พี โอ นะฮะ คราวนี้ตัวสุดท้ายครับ ขอเป็นปตท นะ ขอปตท เวลาจะหมดละนะ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้าตังค์ ปตท พี อี เก้า เท่า เก้าจุดสี่สาม เท่า คูณด้วย Earning per share สามจุดหนึ่งห้า ฮะ ราคาหุ้น ยี่สิบเก้า บาท ตอนนี้ราคาหุ้นตรงนี้ฮะ ยี่สิบเก้า บาท ถ้าราคา ยี่สิบเก้า บาทไป สามสิบสอง บาท ยี่สิบเก้า ไป สามสิบสอง ได้ สาม บาทต่อหุ้น สาม บาทต่อหุ้นหารด้วย ยี่สิบเก้า บาท เราจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจครับ ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้ลาแล้วครับ เขาบอกแล้วฮะ หมดเวลาแล้วนะฮะ หมดเวลาแล้วฮะ คงได้แค่นี้นะครับ ก็ปตทเป็นหุ้นที่น่าสนใจครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ แต่ต้องซื้อที่ ยี่สิบเก้า ขายที่ สามสิบสอง นะฮะ ถึงจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคครับ ลาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม